สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เรามาแดนกับดีเจมิกกับ หนัง ไอเอส
เสียงนกกรงหัวจุกมันริก
ภาพยนตร์ จากจังหวัดสุรินทร์กันครับ
จอกวิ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 กจอกจอกวิกวิกวิก
วันนี้เล่นอยู่ที่บ้านค้อ
เสียงเด่นจากเจ้า
ตำบลหนองฮะอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์
ได้มาเรียนฟังเสียงที่น้ำใจกองเมื่อยามว่าเองมองฟังเสียงนกร้องจากไม้ตาย
เรามาแดน กัน ยาวๆไปเลยครับ
เสียงนกกรงหัวจุกมันริก
กับช่วงแรก
จอกวิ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 กจอกจอกวิกวิกวิก
แดนสุดมัน กับดีเจ
ยังแกเสียงร้องก็สักที
มิก
ได้ฟังทุกวัน
กันเลยครับ
นั่งฟังกำคืนไม่ได้
กับ
จะยืนลงรอห้องใด
หนังไอเอสภาพยนตร์
ยังแก
เชิญชมภาพบรรยากาศได้เลยครับ
ถึงรักกันแน่นแค่ไหนถ้าไม่แค่ตกวันใดผมจะไม่
และฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง
แย่
YouTube SereeMusic Sound And Light สองพันสิบห้าด้วยนะครับ
ไม่ได้ ลงไว้ยอมไม่แพ้คุณโอเคคุณยอมไปยืนตาแกคอยหน้ากอดแกมันวนกันได้ เสียงนกกรงหัวจุกเงียบแท้ จอกวิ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 กจอกจอกวิกวิกวิกเสียงเด่นของเราเงียบไป ต้องได้ใครโทรไม่โทรใครก็เอาไปแค่ได้นกกรงเสียงไทยมีเสียงใหญ่สักวันเดียว ถึงรักกันแน่นแค่ไหนถ้าไม่แค่ตกวันใดผมจะไม่แก่ ไม่ได้มาลงไว้ยอมไม่แฟนคนพอแทนคุณยอมไปยืนตาแดงคอยหน้ากอดแกนมันนวลกันได้ เสียงนกกรงหัวจุกเงียบแท้ จอกวิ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 กจอกจอกวิกวิกวิกเสียงเด่นของเราเงียบไป ต้องได้ใครโทรไม่โทรใครก็เอาไปแค่ได้นกกรงเสียงไทยมีเสียงใหญ่สักวันเดียว
บายเซไกณ รังสิต อะไรที่เป็นการลงทุน ผมไม่เอาเลย ผมกลัวเสี่ยง รังสิตขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวน้องทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิต ขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวน้องทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม อะไรนะน้องเดี๋ยวจะท้องนะน้องหอยไว้เฉยนะน้องไม่ต้องกลัวนะน้องลุงพี่มาพอจะไปกลัวนะน้องอย่าไปกลัวนะน้องเรื่องของพี่ไม่มีแต่ค่าสองปีอะพี่พอไหวเฮ้ยน้องนี่ก็หน้าตาดีขอถามอีกทียังไม่มีผัวใช่ไหม ขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวน้องทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิต ขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวน้องทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม กินเหล้ากันอยู่ดีๆหันมาอีกทีไอ้เพื่อนกูไปไหนวะพี่ขาไปส่งหนูที่ใส่ก็เป็นคนดีจัดไปจัดไป หนูมีผัวพี่มีแผนอยากจะแบบโหเธอและตัวบาซิลัส รังสิต ขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวน้องทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม รังสิต ขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมน้องทนไม่ไหวอะพี่ไปส่งได้ไหม อะไรนะน้องเดือดร้อนนะน้องหมายถึงท้องเสียนะน้องไม่ต้องกลัวนะน้องลุงขึ้นมาก่อน
รังสิตมันร้าย
พี่ไม่มีแต่ค่าของดีอะพี่พอไหว
รวมสนุกกันนะอีกสิบกว่านาทีนะเดี๋ยวหนังจะฉายแล้วนะครับรีบๆเลยฮะ
หน่อยได้ไหม
ได้หลายเพลงอยู่
ไม่ไหวอะพี่พี่ไปส่งได้ไหม รังสิตอะไรขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมน้องทนไม่ไหวอะพี่ไปส่งได้ไหม กินเหล้ากันอยู่ดีๆหันมาอีกทีให้เพื่อนกูไปไหนวะพี่ขาไปส่งพี่ใส่ก็เป็นคนดีจัดไปจัดไป หนูมีผัวพี่มีแผลอยากแบมแบมโหเธอแลคโตบาซิลัส รังสิตอะไรขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม น้องทนไม่ไหวพี่ไปส่งได้ไหม รังสิตอะไรขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม น้องทนไม่ไหวพี่ไปส่งได้ไหม รังสิตอะไรนะน้องเดือดร้อนนะน้องหมายถึงท้องเสียนะน้องไม่ต้องกลัวนะน้องลุงขึ้นมาก่อนอย่าไปกลัวนะน้องอย่าไปกลัวนะน้อง พี่ไม่มีแต่ค่าของดีอะพี่
แฟนๆภาพยนตร์ก็เถิบมาหน้าจอหน้าเครื่องฉายฝั่งขวามือนะ
ขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม
เดี๋ยวระบบไฟเราปิดนะเวลาฉายครับ
พี่ไปส่งได้ไหม
อีกไม่ถึงยี่สิบนาทีนะครับ
ขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม น้องทนไม่ไหว
เจ้าภาพแจ้งเวลาฉายแล้ว สองทุ่มสี่สิบห้าวันนี้ฉายเร็วฮะ ขอบพระคุณเจ้าภาพใหญ่ใจถึงนะคุณตั้มนะแห่งบ้านค้อของเราฮะ วันนี้สมโภชงานแก้บนนะครับ บนเอาไว้นะถ้าประสบผลสำเร็จในชีวิตการงานนะก็จะมาแก้บนนะ และวันนี้วันดีด้วยนะครับเป็นวัน ตรุษจีนนะ
แลโอ้สาวแหล่บ้านนา
ก็ถือโอกาสมาไหว้ตรุษจีนด้วยนะครับ
คืนนั้น
บอกว่าปีหน้านะเดี๋ยวมีอีกนะนะ
ผ้าป่าสามัคคี
โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญหอมเปล่งสีอายขอฝากคำน้องฝากไว้
มาเลยนะพี่น้องนะครับเราสนุกกันอีกสักห้าผลงานเพลงนะ
ใจ
จากนั้นเราจะดูหนังต่อยาวสอดแจ้งนะ
ให้นี่จากบ้านนา หาน้องฝันประคองความหาให้สดใส นั่นแต่น้องคนดี บ่เห็นใจคือที่ว่ายากจน คนบ่ มี
อายจะหาเงินทองไปขอแต่งกระดองแพงอายพร้อมจะไปขอขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ ได้มาพบหญิงงามคือสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์นวลเพ็ญหอมเป่งสีอายของฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปานีและเห็นใจ ไอ้นี่จากบ้านนา มาน้องบังประคองความหาให้สดใส กันแต่น้องคนดี บ่เห็นใจหรือที่ว่ายากจน คนบ่ มี ไอจะหาเงินทองไปขอแต่งกระดองแพงอายพร้อมจะไปขอขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์
อ่าผลงานเพลงเท่านั้นนะฮะก่อนจะดูหนังกัน
One, two, three, let's go!
ดีเจ มิกซ์ ไอเอสภาพยนตร์สุรินทร์
คนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยดิวะ ป่านนี้ไม่มีวี่แวว เป็นไปแล้วทั้งหญิงและชาย บางก็แลบบางก็เป็นล็อก เต้นท่าช็อกท่าชักท่าโชก เกิดเมืองนี้ใช่เกิดเมืองไหน เกิดเมืองไทยต้องเป็นอย่างไทย เป็นรำวงสามชาเอาใจเต้นตามภาษาคน ไทย One, two, three, four. ดนตรีไม่มีพิษภัย แต่ยังไงใครควรคิดดู ลูกและหลานมีเอกลักษณ์ ให้ฟูมฟักในความเป็นไทย เรื่องของแลบเป็นเรื่องคนดำเรื่องของล็อกเป็นเรื่องคนขาวอยู่เมืองนี้มีแค่ไทยลาวกินละข้าวเจ้าข้าวเหนียวผิดหวัง นิดหน่อยน้อยใจในความเป็นไป ไม่รู้เมื่อไร คนไทยถึงจะรักของไทย รัฐบาลผู้น่าสงสารก้มหน้าทำงานยังสู้พ่อค้าไม่ไหวเอาแลบเอาล็อกล้างของคนไทยค้าขายกำไรลูกหลานทั้งนั้นรัฐบาลผู้น่าสงสารต้องไปดูงานของรัฐบาลเวียงจันทร์ทั้งแลบทั้งล็อกเข้มงวดกวดขันเพราะกลัวลูกหลานเขาหลง
ขอต้อนรับเสี่ยอุ้ยนายช่างนะ ขอต้อนรับท่านนายกด้วยนะครับนะ
ความเป็นไทยยั่งยืนมานมนานนับพันปี แต่บัดนี้กำลังจะถูกล้อมละลาย ความเป็นไทยในสายทานแห่งโลกาวินาศมีโอกาสถึงล่มสลายเพราะนายทุน เรื่องของแลบเป็นเรื่องคนดำเรื่องของล็อกเป็นเรื่องคนขาวอยู่เมืองนี้มีแค่ไทยลาวกินละข้าวเจ้าข้าวเหนียวผิดหวัง นิดหน่อยน้อยใจในความเป็นไป
ดีเจ มิก ไอเอสภาพยนตร์สุรินทร์
ว่ามาในช่วงท้ายๆนะครับอีกสี่ผลงานเพลงครับ
But we still got love to give. While we're young, dumb, young, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. We have so much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong. I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give. While we're young, dumb, young, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid.
Mami, está buena, mira tú estás buena, tú pareces blanca, pareces morena, si te agarro, yo te agarro, te llevo pa' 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 carajo. Y que lo que. Póntelo en la cara, güey.
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
โอ้ยพรให้เจ้าภาพหน่อยครับ
ให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ ใครมีเท่าไรมีเท่าไรก็มีเท่าไรไม่ต้องควักสักแดงสักบาทเอาหัวใจมาก็พอไม่ต้องรอก็ขอประกาศว่างานนี้ของฟรีแน่นอนให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดทองให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ รินรินเข้าไปรินเข้าไปก็รินเข้าไปให้มันครบครบคนครบกัน รินหัวใจมาให้กันอยู่ดวงใจของกันและกันอยู่ในความสัมพันธ์ยืดยาวให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดทองให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
และนี่คือเด็กวัดแข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กนะพูดเบาๆแต่กลายเป็นเจ็ดวัน
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญนะ
จะนิ่งก็ต้องกลิ้งมาก่อนแต่เวลาซิ่งก็ต้องวิ่งมาก่อนก่อนจะวิ่งมันก็ต้องปลิ้นมาก่อนถ้ามึงยังไม่ซิ่งมึงก็ดิ้นไปก่อน
อีกสักสองผลงานเพลงส่งท้ายอ่ะ
แพ้กูต้องมองดาวมึงไม่มีที่เพชรแวว
แฟนๆภาพยนตร์ก็เถอะมาหน้าจอเลยครับ
ไม่มีวันลืมว่ากูมาจากไหนและกูต้องพยายามขนาดไหนถ้ากูกูยังกูอยากที่ตาทองที่เขา กูรถแรงกาดจัดตัดผมที่ขับคนไม้หางขาด และเพื่อนสาวที่ต้องปากแดงชาจัดกูตั้งจัดสวยในนั้นอีสาน เกิดบนดินไม่ใช่ดาวแต่ตอนนี้มันกูอยู่บนดาวไม่ใช่ดินออกทุกคืนดีแค่เป็นสาวพวกกูไม่กินเหล้าไปให้มึงได้ยินออกแล้วเนี่ยเสียงเด็กวัดแต่ที่ถูกเบาตัวโตที่เด่นชัดแค่เด็กธรรมดาพวกกูไม่ได้เก่งนะแต่ที่ยอมแพ้ไอ้สัตว์พวกกูไม่เคยเก่งนักว่าที่มันเป็นประกายไปกับผู้บ่อยผู้พาไปเจออีที่เจ้าไฟกูเจอแต่เปลี่ยนผู้บ่อยผมใส่ไม่เวิร์กไอ้มันจะมองต้องมีแต่อยากมีสตรีเปลี่ยนไปเป็นเติร์แอบมองเธออยู่ทุกทีแต่ว่าผัวเธอมี
วันวันไม่เรียนตามภาษาตื้อแต่งหน้าแต่งตาหลังมือเอ้าใส่ตื้อตุ๊บเลยไม่ต้องยื้อเอาไปคืนเอาไปคืนไว้นี้ใจมันต้องมาก่อนไม่ต้องคิดผมหรอกเพราะผมมันตัวดี แล้วเข้าใจแล้วนี่แต่น้องนี่แบบนี้ต้องชนแก้ว ต้องบอกต้องบอกต้องเอายังไงน้องว่ายังไงก็ได้ต้องรู้อยากได้อยากได้อยากได้แบบนี้อยากได้ แบบนี้อยากได้ปากแดงแบบนี้อยากได้ยิ่งขาวยิ่งยาวยิ่งได้ยิ่งสั้นยิ่งชอบแบบนี้
ไม่ใช่ กูจะไม่ซึ่งกูจะเป็นไทยแลนด์อ้ออ้ออ้อ This is the sound from Thailand ถ้ามึงไม่เคยฟังก็ฟังให้ดียัดแม่กูฟังโดนกูชี้หน้าให้ผู้หญิงมากไปเดี๋ยวกูก็เซ็ตแย่แบบมึงคอกูเนี่ยเป็นเซ็ตแน่อะไรก็ไม่ถูกกับพวกเราเนี่ยแก้ใครไม่เกี่ยวก็อย่าเสือกไอ้ยัดแม่ง
สุดท้ายกับโจอี้ผู้วสิทธิ์นะ ขออนุญาตเปิดเพลงต่อสักครู่หนึ่งนะ และรอท่านผู้ใหญ่มาเปิดงานนะครับตอนนี้ผู้ใหญ่กำลังเดินทางมา ท่านผู้ใหญ่ก้อยนะกำลังเดินทางมา ไปรับท่านเจ้าหน้าที่อยู่ เดี๋ยวเปิดเพลงอีกนิดหนึ่งนะหาที่นั่งหน้าจอเลยนะครับเดี๋ยวไฟเราจะปิดลงแล้ว วันนี้หนังฉายเร็วนะครับดูสัปเหร่อเรื่องแรกเลยนะครับ
เรียกตัวออกเดินทางได้ สามสองหนึ่ง เรียกตัวออกเดินทางได้ สามสองหนึ่ง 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 เรียกตัวออกเดินทางได้ สามสองหนึ่ง สามสองหนึ่ง สามสองหนึ่ง
เอาหันนี้เอาหยังเอาบอกลูกไผ่นอคือมาสวยแต่ละนางมางามแต่ละน้องแต่ละน้องมีแฟนแล้วไปนี่เราไปละ
อีกสักหนึ่งผลงานเพลงครับนะเดี๋ยวจบเพลงนี้
เอาไหมคน เอาป้อง
จะเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ
เนี่ยเอาเปล่า
แล้วก็ท่านนายกนะ
สูงเงาหาดดาดฟ้าทั่วฟ้า
มาพูดจาประสัยพบปะพี่น้องที่มาเที่ยวงานสักเล็กน้อยก่อนจะดูหนังครับ
แต่น้อยสิพอรุ่นตูวันเดียวนี่นางมาละมีแฟนแล้วไปมีเราไปละมีแฟนแล้วไปมีมีเราไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนรอสำอายเอาได้ก็ละนะเอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหมพี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วถึงบางกอก ถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บ่ละน้องไปน้ำพี่บ่ละน้องสิบ่ได้สองมองพี่สิพาไปเที่ยวทางน้องคนเดียวพาไปใส่กาได้ในใจอายแม่นแน่นอนนั่นลันนะพี่น้องในนี่นาลันนะพี่น้องในนี่นาขอสัญญาหักหญิงแท้ขอสัญญาหักหญิงแท้หักหญิงแท้ สอยสอยพี่น้องฟังสอยเอาที่ตายไปใบของผัวมาเป็นหัวไก่ตีอาทิตย์นี้ปีดีๆนะลูกพ่ออันนี้ก็ว่าสอย เอาฮันนี่เอายังเอาบอกลูกไผ่นอขึ้นมาสวยทะละนางมางามทะละน้องทะละน้องมีแฟนแล้วไปนี่ละไปละนี่แฟนแล้วไปเอาไหมคนรอซ้ำอายเอาบ่มักบ่เอาไหมเอาเปล่าผิวขาวๆสูงเงาอาดหลาดฟ้าทั่วปานมาตาอ่อนซอนฉันบ่เห็นไปยังละครตั้งแต่น้อยที่พอดมเบิ่งก่อนถึงแต่น้อยที่พอดมเบิ่งก่อนเดียวนี่นางวันละนี่แฟนแล้วไปนี่เราไปละนี่แฟนแล้วไปนี่นี่เราไปละนี่แฟนแล้วไปเอาไหมคนรอซ้ำอายเอาได้พอละนะเข้ามาน้อง
Remix by ดี เจ พิวลี่ Remix
ไปทางซ้าย ไปทางขวา เด้งเด้งเด้งหน้าดูเจอทีไรชอบยุบยุบไม่รู้โอ้ยทำไมไม่รู้ก็ยังเกงลายพรางลายปียังอ้างว้างแต่น้องยังว่างมาเต้นให้พี่ดูบ้าง ไปทางซ้าย ไปทางขวา เด้งเด้ง
ดี เจ ไอเอสภาพยนตร์สุรินทร์